แตงโมอพอลโลผลใหญ่ที่มีน้ำหนักถึง 9 กิโลกรัมนี้ คือความสำเร็จของเกษตรกรชาวไทยที่ต้องการหนีจากตลาดแตงโมส่วนใหญ่ ที่เกษตรกรไทยจะนิยมปลูกพันธุ์กินรี จนส่งผลให้แตงโมล้น ราคาจำหน่ายตกต่ำ ประกอบกับประเทศจีนต้องการให้ไทยส่งออกแตงโมในช่วงฤดูหนาว โดยเน้นที่มีขนาดใหญ่พิเศษ จึงเป็นที่มาของการทดลองเพาะพันธุ์อพอลโลนี้ สำหรับจุดเด่นของแตงโมอพอลโลคือเนื้อแดงสวย มีลายและสีสันแปลกตา เปลือกแข็งแรง เหมาะแก่การขนส่งไปต่างประเทศ ที่ต้องใช้เวลาเดินทางนาน ที่สำคัญคือเมื่อตัดผลออกมาจากเถาแล้ว แตงโมอพอลโลยังสามารถคงความกรอบหอมอร่อย ได้นานถึง 1 เดือน และยังปลูกง่าย ทนแดด ทนฝน ได้ผลผลิตเร็วและปริมาณมากอีกด้วย
ขนาดใหญ่สุดที่คนไทยหรือกลุ่มของเราทำได้ตอนนี้อยู่ที่ 13 กิโล ผลตอบรับดีมาก ลูกค้าบอกว่าเป็นแตงโมที่หวานและหอมมาก แล้วก็ในส่วนของเกษตรกรเขาก็ชอบมากเพราะผลผลิตต่อไร่สูงมากอย่างเงี้ยค่ะ โอเคผ่านค่ะ
ส่วนแตงโมยาย่าผลเรียวสีสันสวยงามนี้ เป็นการเพาะพันธุ์ที่ต่อยอดมาจากแตงโมพันธุ์ซอนย่า สามารถคงรสชาติได้นานถึง 15 วัน หลังตัดจากเถา เน้นให้สายพันธุ์นี้มีขนาดใหญ่กว่าพันธุ์เดิมเล็กน้อย เปลือกบางแต่แข็งแรง รสหวานหอมและเก็บเกี่ยวต่อครั้งได้ผลผลิตที่มากขึ้น ให้ทนแดดทนฝนและทนต่อโรคพืชด้วย
ออเดอร์มีรองรับไว้แล้ว ราคาดีด้วย แต่ว่าเป็นทางเลือกให้เกษตรกรหันมาปลูกกัน เพื่อผลผลิตที่สูงต่อไร่ ผลผลิตต่อไร่น่าจะได้ถึงประมาณ 8-9 โล 9 ตัน 8-9 ตัน เพราะฉะนั้นถ้าราคาดีด้วยเกษตรกรจะมีรายได้สูงมากขึ้น แล้วก็มีตลาดที่แน่นอน ลดปัญหาภาวะผลผลิตล้นตลาดตอนนี้ค่ะ
ผู้ประกอบการบอกว่าที่นำแตงโมทั้งสองสายพันธุ์นี้มาจำหน่ายในงาน ก็เพื่อต้องการเผยแพร่และทำให้แตงโมทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และอยากให้เกษตรกรหันมาปลูกแตงโมสองชนิดนี้ โดยจะแจกเมล็ดพันธุ์ให้ปลูกโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งผู้สนใจติดต่อขอรับได้ที่นุชชาฟาร์มอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เพื่อให้เกิดแตงโมสายพันธุ์ใหม่กระจายสู่ตลาดผลไม้ เพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนในการเลือกรับประทานแตงโมสายพันธุ์อื่นๆบ้างและยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย สำหรับงานเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพจะจัดไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม โดยร้านต่างๆได้รับการคัดเลือกจากทุกจังหวัดทั่วประเทศมาจำหน่ายกว่า 70 ร้าน มี 3 โซน ได้แก่โซนจำหน่ายผักและผลไม้ โซนจำหน่ายพันธุ์และกิ่งพันธุ์ไม้ผล และโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปผักและผลไม้ หากท่านผู้ชมคนใดสนใจอยากไปชมไปชิมผลไม้ไทยคุณภาพส่งออกที่ทั้งแปลกใหม่และสดจากไร่ แถมยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้เข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้น ก็สามารถไปงานเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพ บริเวณข้างทำเนียบรัฐบาล หรือข้างคลองผดุงกรุงเกษมได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ